สวัสดีค่ะ แม่หมอเคสนะคะ จากช่องชิอาวาเซ by เคสค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อที่เคสจะมาคุยกับเพื่อนๆนะ ก็คือว่า เอ่อ ไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle ที่เราจะ say goodbye ออกไปจากคอลเลกชันของเรานะคะ อันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะที่เคสถ่ายแบบเห็นหน้าเนอะ เพราะฉะนั้นก็มีผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีโมเมนต์ที่แบบว่าหน้าตาบูดเบี้ยวนิดนึงนะ เพราะว่าบอกก่อนเลยว่าถ่ายผ่านแอป <laughs> รับธรรมชาติไม่ไหว นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับ เอิ่ม deck กับวิดีโอ Declutter ในวันนี้นะ ก็ต้องบอกก่อนว่าณจุดๆนี้เนี่ยคือเป็นเดือนสิงหาคมนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เนาะ ก็ เอิ่ม ตอนนี้นะคะ เคสอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะ แล้ว ไพ่ทั้งหมดที่เคสมีที่นี่นะคะ จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สำรับนะ ก็คือไม่ ไม่ได้รวม เอิ่ม สำรับที่ไทย นะคะ เพราะว่าเราก็ยังสั่ง สั่ง สั่งจากที่ไทยเข้ามา เอ่อ เรื่อยๆอะนะ แต่ว่า เอิ่ม ใน ยี่สิบเอ็ด สำรับเนี่ย ก็คือวันนี้เนี่ยตัดสินใจที่จะ say goodbye แปด สำรับ <laughs> จาก ยี่สิบเอ็ด นะ ก็มาดูกันว่ามีชุดไหนบ้างนะคะ โอเค ขอเริ่มที่ฝั่ง Oracle ก่อนเลยนะ จะมี Oracle ทั้งหมดเนี่ย สาม ชุดนะคะ ชุดแรก <laughs> ก็คือ Wisdom of the Oracle นะ ตัวเนี้ยก็ เป็นที่นิยมมากๆในประ- ใน ในไทยนะ อืม คือเรา เราก็เห็นว่า เอาต้องบอกว่าที่ตัว ที่ตัว ตัวหนังสือมันกลับ เพราะว่าเคสถ่ายกับกล้องหน้านะคะ เด็กนี้เนี่ยก็ ก็เป็นที่นิยมมากอย่างที่บอก เพราะว่าเราเห็นว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย ใน ในแต่ละกลุ่มดูดวงอ่ะ ก็เขาก็บอกว่า มันตรง นะ ใน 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 ในแบบประสบการณ์ของ ของเขาอะนะคะ แต่ว่า <laughs> สำหรับตัวเคสเองอ่ะ อืม เคสก็รู้สึกว่า เคสจูนไม่ติดเลยอ่ะ กับน้องคนเนี้ย อืม ต้องบอกก่อน ต้องบอกอย่างนี้ว่า ตอน deck เนี้ย เป็น deck Oracle deck แรกของเคสเลยนะ แล้วเราก็พยายามแล้วนะ ที่จะ work กับเขานะ คือ ไม่รู้ว่าเราไม่ get ความหมายของเขามา เออ build- building blocks chaos and conflict หยินหยาง คือ ต้องบอกเลยว่า เอิ่ม อาจจะไม่อินคอนเซปต์ อืม ก็เลยแบบว่าพยายามแล้วนะ พยายาม พยายามใช้มาตลอดแบบว่าทั้งกับตัวเองแบบว่า เอิ่ม card of the day หรือว่ากับลูกดวงกับอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาตอบคำถามมันเขาก็ตอบได้แหละ แต่ว่า อืม เราไม่รู้สึกถึงจะพูดยังไงอะ คิดว่าหลายๆคนที่ดูไพ่น่าจะเข้าใจ คือสำหรับส่วนตัวเคสตอนใช้เด็กนี้อะ เคสไม่รู้สึกถึงพลังที่ไพ่อะส่งมาให้เราในเซนส์ที่แบบ อืม อ่าเหรอ เออ ใช่ อะไรแบบเนี้ย ไม่ ไม่ได้ ไม่ ไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นกับน้องคนนี้นะคะ ก็เลย อืม ต้อง ต้อง say goodbye ไปนะ คือตอน คือที่ยังไอ้นี่มานานนะ เพราะว่าเราก็ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องมีดีดีอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าพอหลังจากที่แบบได้ Oracle อื่นๆใหม่ๆมาเรื่อยๆ ก็ยิ่งแบบ เออ วันนี้เราก็มั่นใจละว่า น้องเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเราจริงๆ นะคะ สำหรับที่สองค่ะ อันนี้เพิ่งรีวิวไปเลย จริงๆเผลอๆยังไม่ได้อัพวิดีโอ <laughs> รีวิว เอ่อ เปิดกล่องด้วยซ้ำนะ ก็คือน้อง Affirmators นะคะ Affirmators ตัวนี้เป็นสีชมพู ซึ่งเป็นหัวข้อของ Love and Relationships นะคะ ตอนนี้เคทก็มีเคทเนี่ยซื้อชุด Affirmators มาสามชุดนะ ก็คือ เอิ่ม ตัว Love Relationships แล้วก็ Oracle ที่เป็น Original กล่องสีดำนะคะ ใครสนใจไปดู เอ่อ รีวิวในช่องได้นะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Tarot อันนี้นะ เป็นกล่องสีม่วง เดี๋ยวจะพูดต่อไป เพราะว่าอยู่ในวิดีโอนี้เหมือนกันนะ ทำไมถึงบ๊ายบายน้อง Love and Relationships เพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยนะคะ ที่บ๊ายบายน้อง Love and Relationships เนี่ย เพราะว่า เอิ่ม ความหมายเขาอะมันไม่ได้เกี่ยวกับ love อืม คือมันจะเป็นไปในทาง relationship ซะส่วนใหญ่ คือเราอะเราเราชอบเอ่อ deck Affirmators ปกติกล่องสีดำมากนะ เพราะว่าเอ่อผู้เขียนเนี่ย คุณซูซี่ปะอืม คุณซูซี่อ่ะเขาจะใช้คำแล้วก็สำนวนที่ค่อนข้างไปในแนวทางที่แบบโจ๊กอ่ะ อืมซูซี่แบเรตนะคะ ไปในทางที่แบบติดตลกติดแบบ เออแสบๆอ่ะ เออ แสบๆแบบกัดๆอะไรเงี้ยนิดนึงอ่ะ เราว่ามันก็แบบเหมาะกับ <laughs> ผู้หญิงแบบเราดีอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แต่ว่าพอมาสั่ง Love and Relationships แล้วตอนแรกก็นึกว่าจะชอบ แต่พอมาดูแล้วเนี่ยอันนี้ cleansing อย่างเงี้ย อืม Wisdom สติปัญญา No score keeping ไม่ได้ต้องเก็บแต้ม Commitment อ่ะ commitment ก็ใช้ได้ Wait and see อ่ะอันนี้ก็ใช้ได้ถูกไหม แต่หลายๆอันนะเรารู้สึกว่าแบบ มันมันไม่ได้เกี่ยวกับความรักอะมันเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างทั่วไปซะมากกว่านะ Wait and wants and needs teamwork อย่างเงี้ย เออ มันก็ใช่แหละ บางคนจะบอกว่าเราก็มีความเป็น teamwork กับแฟนกับคนรักก็ได้ แต่แบบ ไม่ใช่อะในในความคิดส่วนตัวนะ อืม เพราะฉะนั้นนะ คือเคทบอกว่า deck นี้เนี่ย โดยรวมความหมายกับคำพูดของเขากับการสื่อความหน้าตาเนี่ย มันก็ยังดีอยู่นะคะ แต่ว่า เออ เคทมองว่าถ้าใครที่จะอยากเอาไปใช้ในเรื่องของ relationship ก็คือความสัมพันธ์ทั่วไปอะเหมาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เนี่ย compliment อย่างเงี้ยคำชมเนาะ เอ่อ open heartness การเปิดใจ มันก็ don't take it personally อย่าเอามาแบบ คิดมากไป อย่าเอามันมาคิดเป็นแบบอะไรเป็นส่วนตัวไปซะหมดอะไรอย่างเงี้ย มันออกไปในเชิงแบบนั้นมากกว่า เราก็เลยรู้สึกว่า แอบ fail ตอนที่ unbox นะ ก็อย่างที่บอกไปค่ะ ถ้าใครที่สนใจว่า deck เนี้ยอยากจะเอาไปใช้สำหรับ ดูเรื่องความสัมพันธ์เนอะกับคนรอบตัวกับเพื่อนกับที่ทำงาน เฮ้ย อันเนี้ยเหมาะเหมาะกว่า deck work ของเขาอีก เพราะว่าไปดูรีวิวที่เป็น deck work มา Affirmators should work อะนะ กล่องสีฟ้าก็รู้สึกว่าแบบ ไม่ไม่ได้เลย อันนี้ยังเหมาะกับในการดูเรื่องเพื่อนร่วมงานมากกว่านะคะ อืม สนใจก็ลองไปหาดูกันได้นะ ต่อไปคือ Oracle Deck สุดท้าย คือไพ่ แสงสุข <laughs> แสงสุขเนี่ย ก็คือไพ่ เอ่อ Oracle ไทยของอาจารย์สมบูรณ์นะคะ จะบอกว่าตั้งแต่ได้มาเนี่ย ยังไม่ได้ใช้เลยสักครั้งเดียวนะ อืม อยากทำรีวิวเหมือนกันนะ อยากทำรีวิวเป็นแบบภาษาอังกฤษหรือไม่ก็ภาษาญี่ปุ่นนะ แบบว่า อืม ให้คนต่างชาติเขาได้รู้จักไพ่ไทยมากขึ้นนะ คือต้องบอกงี้ว่า ตอนที่สั่งมาก็แบบอยากใช้ไง เออ คือรู้สึกว่าเราเริ่ม ใช้ เอ่อ ทั้ง Tarot แล้วก็ Oracle มีเยอะอะ แล้ว Oracle ฝรั่งเนาะ คือมันก็มีที่ตรงๆแสบๆก็มี แต่ว่า สายหวานก็เยอะนึกออกไหม เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะมีลูกค้าลูกดวงบางกลุ่มอะที่เขาชอบแบบ เอ่ ความหมายฟาดๆอ่ะ เออ แล้วเรารู้สึกว่า เด็กไทยอ่ะ <laughs> สำหรับไทยอ่ะ เป็นอะไรที่จะ ตอบโจทย์ในเรื่องอย่างนั้นได้มากกว่ามากๆอะนะคะ อืม ก็เลยศึกษา ลองหาข้อมูลเนาะว่า เออ มีอันไหนที่แบบเราควรที่จะเอามาลองใช้ลองดูดีอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ได้ลองแบบว่าหาข้อมูลแล้วก็ติดต่อสอบถามไปกับ Facebook ของอาจารย์สมบูรณ์โดยตรงอะนะคะ ก็ได้ เอ่อ เด็กนี้มาเลือกเลือกเป็นไพ่แสงสุขมา แต่ทีเนี้ยคือ จะบอกว่าเปิดใจมากนะ เพราะว่าสั่งหนังสือด้วย แล้วอันเนี้ยก็คือโอ้โหเล่ม คืออืมเปิด อันเนี้ยคือส่งมาจากไทยมาที่ญี่ปุ่นเลยนะ เพราะว่า ก็คือแบบตั้งใจแล้วก็เปิดใจมากว่าอยากจะลองใช้จริงๆอะนะคะ แต่พอมาถึงแล้วอะเราก็ ไม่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  <laughs> โอ้ไม่มีโมเมนต์ที่จะได้หยิบน้องมาใช้ได้เลยอ่ะ อืม ก็เลยแบบว่า อืม ไหนๆก็ได้มาแล้วนะ ก็ เราเราคงไม่เข้ากับสายไพ่ Oracle ไทยจริงๆมั้งอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็แอบเสียใจอ่ะ เพราะว่า เห็นเขาใช้แล้วอินแล้วฟาดกันมากเลย แต่แบบ เราไม่มีความไม่มีไม่มี ไฟไม่มีความกระตือรือร้นที่แบบรู้สึกว่าอยากจะหยิบมาใช้อยากจะหยิบมาอ่าน มันดูไม่เข้ากับเซนส์เราส่วนตัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลย น่าจะมีโอกาสได้ส่งต่อน้องไปนะ น่าเสียดายมากนะคะ โอเค ต่อไปเข้าสู่ที่เป็นไพ่ทาโร่กันแล้วนะ ไพ่ทาโร่สำหรับแรกเนี่ยก็ อืม เริ่มที่น้องคนนี้เลยละกันที่เมื่อกี้บอกไปนะ ก็คือ Affirmators Tarot นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่ตอนรีวิวไปนะ ตอนเปิดกล่องเนี่ยก็คือชอบมากแหละ อืม ตอนนี้ก็ยังชอบนะ คือ อันนี้หลังไพ่ ไพ่เขาจะไซส์ใหญ่ ใหญ่แบบ Oracle เลย เดี๋ยวเทียบให้ดูนะ เทียบกับ Wisdom of the Oracle ก็คือ ความสูงเท่ากันเลยนะคะ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่แบบเนี่ย เอ่อ Oracle จะกว้างกว่านิดนึง แล้วน้องคนนี้ก็จะสูงเท่ากัน แต่ว่าความกว้างน้อยกว่านะคะ อืม หลังไพ่ก็สวยมากนะ เป็นแบบ อย่างเงี้ย แล้วก็วิงวิงด้วย โคตรสวยอ่ะ เออ ตอนนี้ยังเริ่มลังเลเลยว่าจะแบบเอาไงดีอะไรอย่างเงี้ย แต่คือหน้าไพ่ก็เป็นแบบเนี้ย อืม คือเขาจะเป็นแบบ animals เป็น เป็นสัตว์หมดเลย นะ King of Wands น่ารักปะล่ะ Queen นะ อันเนี้ยเห็นป่ะ มันน่าจะยัง อ๋อ เราสลับแล้วแต่ว่า ขึ้นมาแต่ไพ่ Wands ดิ The Magician อะไรแบบเนี้ย High Priestess สวยปะล่ะ เออ โคตรสวยอะ Three of Cups น่ารักมากอะ แต่ประเด็นคือ นี่เริ่มลังเลแล้วนะเนี่ย <laughs> ถ้าเก็บไว้อะเราก็อาจจะได้ใช้แต่แบบเออในการแต่งรูปลง status แบบ Card of the Day หรือว่าอาจจะลง ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เอามา ดูให้ลูกดวง อืม คือไม่ตั้งแต่มีน้องได้น้องมาเนี่ยก็ยังไม่มี feel ที่อยากจะหยิบมาดูให้ลูกดวงเลยอะ่ะ ก็เลยรู้สึกว่า อืม หรือเราจะควรจะ bye bye ดี ตอนนี้เริ่มลังเลละ เด็กนี้เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ ถ้าเกิดว่าตอนสิ้นปีหรือว่ามีวิดีโอหน้าที่แบบพูดถึงคอลเลกชันแล้วน้องยังอยู่เนี่ย ก็แปลว่าน้องรอด <laughs> จากการถูก declutter ในรอบนี้นะคะ โอเค ไปที่สำรับต่อไป real ป่ะ ตัดสินใจแบบ real time <laughs> สำรับต่อไปนะ ก็คือเป็น Oracle อ๋อ ไม่ใช่ Tarot Deck ที่สองนะคะ ที่ จะ bye bye ไปจากคอลเลกชันเรา อันนั้นก็คือน้อง Llewellyn's Llewellyn's Classic Tarot นะ น้องคนนี้เนี่ยเขามากับในกล่องนี้ที่เคทได้รีวิวไป ก็คือชุด เอ่อ Tarot Made Easy นะคะ ของคุณบาบาร่ามัวนะ ซึ่งก็ที่บอกไปว่ากล่องเนี้ยดีมาก ดีคุ้มมาก บอกว่าคุ้มมาก คือตรงที่ได้ไพ่ด้วย ทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบนะ แล้วก็ได้หนังสือเล่มนี้ในที่ที่สำคัญ คือหนังสือ Your Tarot Your Tarot Your Way นะ ตรงนี้เนี่ยหนังสือเขาก็แบบเนี่ยหนาแบบนี้เลยอะ่ะ คือไม่ไม่ได้เป็นไกด์บุ๊กเล็กๆทั่วไปนะ แล้ว เขาก็มีข้อมูลที่แบบอืมดีมากตามที่เคยบอกไปใน ถ้าอยากดูรายละเอียดเคสรีวิวไว้แบบละเอียดยิบเลยนะ ในอีกวิดีโอยังลองไปเปิดหาดูได้นะคะ เนี่ยไพ่แต่ละใบก็คือหน้าไพ่ใหญ่กว้างมาก แล้วก็คำอธิบายนะ แต่ละไพ่ก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อย่างแบบสมมตินะไพ่ชุด เอ่อ ไพ่ชุดเบอร์เบอร์สี่อะสมมติเขาก็จะอธิบายโดยรวมก่อนว่า the four เบอร์สี่ทั้งหมดเนี่ยความหมายโดยรวมประมาณไหนคือ คือในเรื่องของ number เนี่ยเออเซตเบอร์สี่เนี่ยจะแบบไปในแบบเออ โทนประมาณไหนสื่อว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมแต่ว่า ก็ กล้องเอียงๆเนอะเพิ่งรู้สึก <laughs> แต่ว่าแล้วก็จะมีอธิบายแต่ละใบเป็นแบบหน้านั้นไปเลยอะนะ ก็เนี่ยแหละมันมันมันเข้าใจง่ายแล้วก็มีประโยชน์มากนะคะ การอธิบายของคุณบาบาร่ามัวเนี่ยก็คือเป็นแบบ อืมก็เป็นที่ยอมรับของทั้ง ยูทูบเบอร์แล้วก็นักอ่านไพ่ต่างประเทศหลายๆคนอยู่แล้วด้วยนะคะ ส่วน จริงๆอยากจะเก็บหนังสือไว้นะ แล้วก็บายบายแต่ไพ่เดี๋ยวขอคิดอีกทีนึง แต่ว่า ตัวไพ่เนี่ยคืออย่างที่บอกไปในวิดีโอว่ามันไม่ใช่สไตล์ของเราจริงๆนะ ก็คือ สามไม้เท้า สองไม้เท้า ไม่ใช่สไตล์แต่ชอบวิธีการสื่อความของเขาแล้วมันเข้าใจง่าย มันไปในทางเดียวกับ Rider Waite เลย คือเนี่ยอย่างเงี้ยถือโลกโลกถือจับไม้เท้าถูกปะ แต่ไพ่เขา คุณบาบาร่าเขาเลือกกับกับคุณผู้วาดอะนะ คุณอะไรอะ ใครเอ่ยศิลปิน ยูจีนสมิธนะ ก็เขาเลือกแบบองค์ประกอบฉากหลังอะไรอย่างเงี้ยที่มันให้ feel ที่แบบเรารู้สึกว่า เข้าใจง่ายแล้วก็เห็นภาพเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ของ Empress อะไรแบบเนี้ย เออ มัน มัน มันแบบจินตนาการได้ง่ายมาก แต่แค่เราไม่ถูกใจกับ หน้าตาตัวละคร เออ มันไม่ใช่แบบสไตล์หรือลายเส้น โดนแอปไปด้วย <laughs> เออ มันไม่ใช่ลายเส้นที่เราชอบอะ เราก็เลยจะไม่ได้หยิบมาใช้ แต่แบบเนี่ย อย่างที่บอกไปในวิดีโอนั้นนะ พอหยิบมาดูเราก็รู้สึกว่าแบบเด็กนี้แม่งอ่านง่ายเข้าใจง่ายจริงดูดีสามถ้วยอะ แฮปปี้แบบ อืม มัน มันดีอะ มันดีนะ แต่ว่าแค่มันไม่ได้เกิดมาเพื่อเราจริงๆ เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้ส่งต่อไป นะ อืม <laughs> ต่อไปนะคะเป็น สำรับ ที่สามใช่ไหมอืมสำรับที่สามเนี่ยคือน้องคนนี้นะ อาคานัมทาโร่ ต้องบอกว่าอาคานัมเนี่ยคือเป็นไพ่สำรับแรกที่เราซื้อมาจากเมอร์เมอร์คารีพัที่ญี่ปุ่นเขาเรียกเมดูคาริก็คืออารมณ์คล้ายๆ Shopee ไทยอะที่แบบ เอาของเอิ่ม ใช้แล้วหรือว่ามือสองมาลงขายอะไรเงี้ยนะคะ ก็สั่งน้องมาแล้ว มันเป็นไพ่จีน เออ คือแบบสำรับมันก็เล็กเนาะแล้วก็แบบ ความกระดาษความอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่า ก็เป็นไพ่สำรับแรกเลยที่เป็นทาโร่สำรับแรกที่เราซื้อมาแล้วเราก็ศึกษาด้วยน้องคนนี้ แล้ว ตอนที่แบบลังเลว่าจะแบบซื้อไพ่ deck ใดเป็น deck แรกดีใช่ปะ เราก็เปิดดูไปเฮ้ย Rider Waite เรารู้สึกว่าแบบตอนนั้นเรารู้สึกไม่อินอะมันไม่มันไม่ใช่อะมันเราไม่รู้สึกว่าเซนส์หรือว่า เขาดึงดูดเราเท่าไหร่นะตอนแรกเริ่มอะนะก็เลยแบบหาพอก็มาเจอเฮ้ย อันนี้แหละ น้องคนนี้แหละที่จะทำให้เราแบบ เอออินแล้วก็รู้สึกมีพลังซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เออพอมาดูแล้วเนี่ยก็แบบคือด้วยความที่พอแบบว่าพอเป็นไพ่จีนใช่ไหม เราก็เลยแบบทุกวันนี้เราก็ไม่โอ้ <laughs> สวยเนาะ เออเราก็เลยไม่ได้หยิบมาใช้แล้วไงแต่ว่าโอ้ยดูอย่างนี้แล้วคือคงต้องไปซื้อไพ่ที่เป็นสำรับจริงอะแล้วจะได้แบบตัวนี้อาจจะส่งต่อขายหรือว่าอาจจะให้คนอื่นใกล้ตัวที่อยากจะเริ่มศึกษาเหมือนกันต่อไปอะนะคะอืม เพราะว่าก็รู้สึกว่ามีความผูกพันกับน้องมากแต่ว่าเราก็ไม่อยากที่จะเอาไพ่ที่แบบมันไม่ได้สนับสนุนศิลปินเนอะมาใช้ ในชีวิตประจำวันทั้งกับตัวเองแล้วก็ดูให้ลูกดวงอะไรแบบนี้นะคะอืม ต่อไปค่ะแต่ว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวบอกลง พิมพ์ไว้ก็ได้นะจะได้แบบรีวิวหน้าไพ่ตัวนี้แต่ รอซื้อของจริงแล้วค่อยรีวิวดีกว่าเนาะอืมต่อไปนะคะก็คือ Majestic Earth <laughs> อันนี้เพิ่งได้มาเลยแล้วแบบ อืมคือ จะคุยกับเพื่อนๆที่เป็นแบบว่าที่เป็นแบบนักสะสมไพ่เหมือนกันนะนะคะก็จะแบบ เฮ้ยคืออันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า เด็กเนี้ยน้อง Majestic Earth Tarot เนี่ยได้คำแนะนำมาจากคุณอันนะคุณอันทุกทุกคนคงรู้จักอะ Arcana Journey นะก็ แนะนำช่องคุณอันเลยคือ รีวิวดีมากมากอะดีสุดๆแล้วก็ เคสโดนตกจากคุณอันอยู่เสมอ <laughs> นะคะก็วันนั้นคุณอันน่ะเออเขาโพสต์ว่า ไพ่เนี้ยมันเอ่อมีกลับมาขายนะทั้งที่มันแบบ out of print ไปนานแล้วแล้วแบบคนก็แบบขายตามหาไพ่ที่เป็นเด็กหลักกันแบบเป็นหมื่นอะแต่ว่าอยู่ดีแบบเขาก็เอามาขายโดยที่มาส่วนใหญ่จะเป็นตัวแบบมี defect อะไรแบบเนี้ยนะคะ defect จากโรงงานหรืออะไรของเขาอย่างเงี้ยนะก็จะมี defect ตั้งแต่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็แบบเข้าไปดูเฮ้ยเราเป็นคนที่ชอบหน้าไพ่ที่แบบ มีความธรรมชาติอะเออแบบว่าเป็นคนเป็นสิ่งของเป็นไม่ใช่เป็นคนไม่เป็นเป็นทิวทัศน์อย่างเช่นแบบ Naturescape Spacious หรือว่า เอ่อ Landscape ของ Destiny อะไรเงี้ยเราชอบแล้วก็เลยเฮ้ยอันนี้มันก็เป็นวิวนะเก๋ๆนะเออเราก็เลยเอามาดู เข้าไปดูแล้วความเก๋ของไพ่เนี่ยดูขอบดิ เอาต้องบอกก่อนว่าเคทก็เลยสั่งเป็น deck สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มานะคะ ดูจากตรงนี้จะมีสี่ขีด เนาะ อืม ก็ ขอบทองสวยมาก แทบจะไม่มีของของเคทคือโชคดีมากอะคือ เห็นไม่เห็นจะแบบมีอะไร ที่แบบ เป็นเป็น defect เป็นแบบอะไรมากมายเลยอะเออเนี่ยมีนิดเดียวตรงเนี้ยเห็นปะ กับตรงกล่องนะที่มีความบุบ นิดหน่อยแค่นั้นเองอ่ะก็เลย อืม <laughs> คุ้มมากเอาจริงๆในเรื่องของราคาที่เราได้มานะ แต่ว่า อีกอย่างข้อดีก็คือเขาจะมีคำที่เป็นแบบ keyword ให้ในไพ่แต่ละใบอย่างเช่น The Fool ก็จะมี unrestrained spontaneity possibilities แล้วก็ spirited นะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของดวงดาว แล้วก็สัญลักษณ์ของธาตุให้ด้วย ครบมาก อืม ใครสนใจลองไปหารายละเอียดดูเพิ่มได้ หน้าไพ่ยังเรียงอยู่เลยอะเพราะว่ายังไม่ได้แม้แต่เอามารีวิวด้วยซ้ำก็ เพิ่งเห็นคุณอันลงวิดีโอไปนะ ดูรีวิวในวิดีโอของคุณอันได้นะคะ เคสก็คงไม่ได้ทำวิดีโอรีวิวแล้วแหละ แต่ว่า อืม ก็ ก็สวย สวยแหละ คือเขาจะเป็นสาย art สายแบบ อืม เป็น เป็นวิวที่เป็นสาย art อะซึ่งเราไม่ได้ชอบ เราเป็นคนแบบไม่ <laughs> เมา เมากับเพื่อนว่า สงสัยแบบเราไม่ได้เป็นสาย art ชั้นสูงอะฉันคงไม่ได้ไฮโซอะรู้สึกแบบไม่อินเนอะเราชอบแบบธรรมชาติไปเลยมากกว่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ อืม เข้าใจความรู้สึกของของเพื่อนๆที่เสียดาย ตัวเราก็แอบเสียดายนิดนึงแหละ เพราะว่ามันคุ้มแล้วมันก็สวยแล้วมันก็มีคุณค่าแล้วก็แบบ มีธาตุมีอะไร เออ มันดีมากนะ แต่ว่า เราจะไม่หยิบมาใช้อ่ะ อืม เคทก็เลย ส่งต่อ นะ แต่ว่าเข้าใจว่าเพื่อนๆที่ดูวิดีโอนี้เนี่ยหลายๆคนนะ อาจจะอยากได้แหละ แต่ว่าตอนนี้เผอิญว่าเคทอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะขอส่งต่อทางนี้ก่อนละกันนะ อืม เพราะว่าไม่อย่างนั้น ส่งกลับไปแล้ว เสียค่าส่งอีกอะไรอีกเนาะ อืม วุ่นวาย นะ แล้วก็มาถึง deck สุดท้ายที่เป็นไพ่ทาโร่ที่จะ bye bye ไปกับคอลเลกชันของเรานะ ทุกคนต้องแปลกใจ The Neo Rider The Neo Rider Tarot Collection น้องกล่องดำ ก็คือ เป็นแบบกล่องแบบ แมกเนต นะ ในตำนานที่เป็นไพ่หน้าไพ่ Rider Waite คู่มือนะคะ สีทอง ขอบเป็นขอบดำปะ อืม สวยเนาะ ข้างหลัง โคตรสวยโคตรดูแพงอะ สุดยอด Nine of Pentacles The Hermit สวยมาก แปดดาบ สองถ้วย สี่ถ้วย สวย สวยสุดยอด แต่มันลื่นมาก อืม แล้วเราก็ไม่ ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ เนาะ ตอนแรกก็รู้สึกแหละว่าอยากจะเอามาดูอะไรที่แบบว่า เอิ่ม สำหรับแบบงานจริงจัง งานแบบใหญ่โตให้ลูกดวงที่เขามาดูแบบว่าเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าสุดท้ายก็หยิบเด็กอื่นอยู่ดีอ่ะ เออ แล้ว อืม ก็แบบ มันมาถึงอยู่ในจุดที่แบบว่า ถ้าไม่ใช้อ่ะ แล้วต่อให้เรา ต่อให้มันสวยอ่ะ ต่อให้เราชอบอ่ะ มันก็ไม่มีความหมายนึกออกปะ คืออันนี้ส่วนตัวนะ คือหลายๆคน เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย เรารู้ว่าการที่เขามีสะสมในคอลเลกชันมันคือความสุขของเขา แล้วตอนแรกเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันมีความรู้สึกที่แรงกว่าที่เข้ามา ก็คือว่าแบบเราเสียดายที่มันอยู่ในคอลเลกชันเรา แล้ว แล้วเราไม่ได้ใช้อ่ะ ความรู้สึกเนี้ยมัน มันแรงกว่าความรู้สึกอยากเก็บไว้แล้วอ่ะ อืม ก็เลยแบบคงต้องส่งต่อนะคะ ตัวนี้ก็ เออ สวยแหละ แต่ว่า <laughs> สวยมากแหละ อืม นะ ก็คงจะส่งต่อกับทางเนี่ยเว็บเมรูคาริในที่ญี่ปุ่นไปก่อน แต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะ ตัวนี้เคสซื้อมาจากร้าน Charming Tan นะคะ search ใน Facebook ได้เลยนะ ก็น่าจะมีของอยู่ น่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อืม ก็ชอบมากนะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปแหละ คือไม่ได้ใช้ก็เลยต้องส่งต่อนะโอเค จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับวิดีโอ Declutter ของเรานะนะ mid year ละ mid นะ ก็ยัง mid อยู่เนาะ ประมาณ เอ่อ เดือนแปด ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็หวังว่านะ วิดีโอนี้รายละเอียดที่บอกไปเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ คือเคสมองว่า เอ่อ การสะสมเป็นเรื่อง เป็นไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไรนะ เพราะว่าก็มันเป็นความสุข ความสุขก็คือความสุขของเราอะ ใครจะมาว่าอะไรไม่ได้ถูกปะ เออ ถ้าอยากเก็บก็เก็บเป็นเรื่องของฉัน แต่ว่า เอ่อ บางครั้งเนี่ย การที่เรา ถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วเราแบบรู้สึกว่าไม่สบายใจที่จะเก็บไว้หรือเรามีความรู้สึกขึ้นมาว่าแบบ เฮ้ย ให้คนอื่นที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่า ก็อาจจะดีถ้ามีความรู้สึกแบบนี้ก็คือการที่ให้คนอื่นหรือขายต่อหรือส่งต่อเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรนะ แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยได้วนใช้ไพ่ที่เรามีในคอลเลกชันของเราเนี่ยทั่วถึงมากขึ้น แบ่งความรัก แบ่งปันความสุขความห่วงใยความรักให้กับน้องไพ่ deck อื่นๆที่แบบเราจูนติดแล้วเราชอบจริงๆได้ทั่วถึงมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะเคทก็มีแผนว่าน่าจะเป็นช่วงสิ้นปีแหละที่จะมารีวิวไพ่คอลเลกชันในปี สองพันยี่สิบ เนอะอาจจะแบ่งเป็นวิดีโอประมาณว่าแบบว่าไพ่ทาโร่หนึ่งชุด ไพ่ Oracle หนึ่งวิดีโอ แล้วอีกวิดีโอนึงก็เป็นแบบไพ่ชุด Healing พลังบวก Card of the Day อะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะ ดูวิดีโอประมาณไหน อยากจะให้รีวิวหรือพูดถึงเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะ ส่วนใครที่สนใจอยากเปิดไพ่ส่วนตัวกับแม่หมอเคสนะ เป็นสาย healing นะ ก็คือพูดปัญหาอะไรทำได้ทำไม่ได้ มีโอกาสไม่มีโอกาสเราพูดจริง แต่ว่าเราเน้นให้คำแนะนำและความสบายใจพลังบวกกับลูกดวงกลับไปอันนี้สำคัญที่สุดที่เคสเชื่อนะคะ ก็สนใจติดต่อมาทาง inbox ได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะโชว์หน้าอีกเมื่อไหร่ <laughs> นะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ Take care บ๊ายบาย